สวัสดีชาวเมืองไทยสบายครับทุกคนสวัสดีครับ ใครรู้ตัวมีรอยยิ้มที่สดใสส่งเสียงขึ้นมา กว่านี้ เยี่ยม ได้เสียงกรี๊ดผมพอใจแล้วกลับบ้าน มาทางนี้เห็นป้ายน่ารักสดใสนะครับบี้สุดหล่ออะไร มีป้ายเมืองไทยประกันชีวิตใช่ไหมครับชูสูงเลยครับมันทำให้เรามีชีวิตครับ รักบี้ที่สุดไม่ทิ้งบี้ไปไหนรักบี้อย่างแรงเจ้าสวนรักบี้ชาวสวนคืออะไรครับ ชาวสวนคือ บ้านเธอปลูกมะม่วง เลยอยากจะบอกให้ทุกคนรู้นะฮะ บี้เป็นหนึ่งในใจเสมอ บี้เป็นนักร้องครับ โกโบลินะ แต่ละป้ายนี่แซ่บหลายนะครับ นะฮะแล้วไอ้หูกระพริบกระพริบนี่เขาแจกหรือเอามาเองครับ อ๋อเขาแจกขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิต วันนี้ใครที่ส่งภาพรอยยิ้มขึ้นมาขอดูมือหน่อยฮะ กรุณายิ้มให้เหมือนที่ส่งมาหน่อยสิครับ คนที่ไม่ได้ยกมือคือเกาะเพื่อนมาใช่ไหมฮะ ที่มันจะมีแบบหนึ่งใบแล้วได้สองที่อะไรใช่ไหมฮะ คุณรู้ไหมครับว่าคุณเกาะเข้ามาเนี่ยคุณจะต้องทำหน้าที่เป็นสองเท่าผมขอเลยต้องได้สองเท่านะครับ ขอเดี๋ยวก่อนใครเกาะมาขอดูมือครับ ฮันแล้วฮันแล้ว ขอรอยยิ้ม ต้องยิ้มสองเท่า ขอมือ ต้องสองข้างนะฮะ ขอเสียงห้าห้า ต้องสองทีขอ500มันต้อง1,000นะครับ นะฮะและในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับอย่างที่บอกกันนะครับ Smile Bie Party Concert ฉะนั้นต้องบอกว่ามีรอยยิ้มกันแน่นอนคอนเสิร์ตนี้และรอยยิ้มสร้างได้ง่ายๆครับเพียงแค่พูดว่ายิ้มยิ้มฮะ ง่ายไหม เวลาถ่ายรูปก็ไม่ยากเลยครับยิ้มฮะ หรือง่ายๆครับพูดว่าบี้ก็ได้ บี้ แล้วคุณก็จะได้หน้าตาหล่อๆอย่างนี้เลยลูก ผมอยากให้ทุกคนยิ้มแบบพร้อมเพรียงกันนะฮะ ได้ไหมอ่ะ ถ้าผมพูดอะไรจบปุ๊บให้ตอบว่ายิ้มโอเค ตัวอย่างสมายแปลว่า ไอ้บุ๋มบุ๋มข้างแก้มคือรัก เด็กๆชอบกินอม ตลกคณะเชิญ แฟนทิ้งกลับบ้านไป หลงกลแล้ว แฟนทิ้งกลับบ้านไปนั่งยิ้ม พวกคนไม่มีหัวใจ แต่ฆ่าผมก็ไม่ตายหรอกครับเพราะผมเป็นคนไม่มีหัวใจ เพราะหัวใจของผมให้ทุกคนไปหมดแล้วแหละ อย่ากรี๊ดดังนะครับเดี๋ยวกลับบ้านไปไม่มีเสียงโกหกแม่ว่าไปทำรายงาน คนอย่างผมอกหักไม่เคยยิ้มแต่ผมจะกลับไปเป็นคนเดิม เขา คือคนนั้น คนสำคัญที่เธอให้รักไปแล้วแล้วฉันควรทำยังไง ในเมื่อเธอฝังใจอย่างนั้น ความทรมานที่เสียเธอไปใคร มันไม่เท่าเสียเธอให้เขา ก็เพราะเขาคนนั้นคือตัวฉันในวันเก่าคนที่เธอเคยให้ความรักไปหมดใจ อยากกลับไปเป็นคนเดิมของเธอ คนที่เธอเคยรักในวันนั้นมีอะไรอะไรที่เขาเคยทำแล้วฉันวันนี้จำไม่ได้ ในเพลงนั้นที่ฉันเคยร้องให้เธอ เหมือนเธอไม่สนใจอีกแล้วไม่เหลืออีกแล้ว โอ้ ฉัน อยากกอดเธอ อยากสัมผัส อยากได้รักเธออีกครั้ง จูบที่ฝังในใจเธอ ยังอยู่เสมอในใจฉัน ความทรมานที่เสียเธอไปใคร มันไม่เท่าเสียเธอให้เขา ก็เพราะเขาคนนั้นคือตัวฉันในวันเก่าฉันอยากเป็นเขาเป็นคนนั้นอีกได้ไหม อยากกลับไปเป็นคนเดิมของเธอ คนที่เธอเคยรักในวันนั้นมีอะไร อะไรที่เขาเคยทำแล้วฉันวันนี้ทำไม่ได้ เพลงนั้นที่ฉันเคยร้องให้เธอ เมื่อเธอไม่สนใจอีกแล้วไม่เหลืออีกแล้ว ก็ถ้าเธอลองมองด้วยหัวใจ เธอจะเห็นจะรู้ว่า คนคนเดิมยังรักเธอทุกเวลา ก็แค่มองผ่านตาอาจไม่รู้เธอไม่รู้ อยากกลับไปเป็นคนเดิมของเธอ คนที่เธอเคยรักในวันนั้นมีอะไร อะไรที่เขาเคยทำแล้วฉันวันนี้ทำไม่ได้ บอกได้ไหมต้องทำให้เธอยังไง ให้เธอกลับมา รักฉันอีกครั้ง รักฉันอีกครั้ง โอ้ คนเดิม ของเธอ นะฮะ มาจากละครเวทีเรื่องรักจับใจ The Romantic Musical นะครับ มีใครได้ไปดูขอดูมืออีกทีครับ เอ้แม่แม่แม่ ใครไม่ได้ไปดูยกมือว่าเหมือนไปดูอีกทีนึงครับ และแล้วมีคนเรียกร้องไปดูไม่ทันละครเวทีไปดูไม่ทันอยู่ต่างจังหวัดเราทำเป็นหนังให้นะครับใครได้ไปดูหนังขอดูมือครับ ใครไม่ได้ไปดูช่วยแซงยกว่าดูแล้วด้วยครับ ดูกันเยอะดูกันเยอะนะครับ เพลงคนเดิมของเธอนะครับก็จากเรื่องรักจับใจแต่ว่ามันมีเพลงเร็วจากละครเวทีรักจับใจด้วยชื่อเพลงว่า ทำท่าได้